ต้นข้าวทำอะไรอยู่นะคะ
แม่ต้นข้าวไม่น่ารักเลย แม่บอกว่าง่วงนอนก็ต้องรีบเก็บของเล่นค่ะ
ง่วงนอนก็รีบเก็บของเล่นสิลูก
เก็บเสร็จค่อยนอนนะคะ
ต้นข้าวจะเก็บของเล่นนะคะ เก็บของเล่นเสร็จก็จะนอนค่ะ เอาของเล่นเก็บไว้เลยลูกเอาตะกร้าไปใส่ค่ะ เร็วๆมันดึกแล้วนะคะ นี่ค่ะเอาใส่ตะกร้าเร็วๆค่ะ อันนั้นอะไรคะดินน้ำมันเหรอคะ เอาของเล่นมาใส่ตะกร้าค่ะลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำแบบนั้น
ดีๆลูกทำดีๆค่ะ แม่ก็เลยเขาหลบนะ
ไม่เอาอะไรนะคะ
โอ้
ยังไม่ กล้าเลย
โอ้โหไม่เข้าค่ะ โอ้โหเข้าแล้วค่ะเก็บดีๆค่ะเก็บดี
อุ๊ย
ดีๆค่ะ เก็บดีๆจะได้สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเข้าใจไหมคะ ตุ๊กตาด้วย
กันค่ะ
จะเข้าไหมโอ้โหเข้าเฉยเลยโอ้โหเก่งจังเลยค่ะ
น้ำมันแล้วเหรอ
ขอเพื่อนๆฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้ต้นข้าวด้วยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ